ใหม่ เซ็นทรัล สยามสแควร์ แลนด์มาร์คใหม่สูง สี่สิบเก้า ชั้น ครบเครื่อง ห้างสรรพสินค้า ออฟฟิศ โรงแรม เริ่มก่อสร้างแล้วปี หกเจ็ด นี้ จะมีรายละเอียดเป็นอย่างไร ไปดูกันเลยครับ
MISARA. MISARA.
หลังจากเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชน หรือ ซี พี เอ็น ได้ปิดดีลคว้าสิทธิ์เช่าพื้นที่ระยะยาว สามสิบ ปี ในที่ดินโครงการพัฒนาพื้นที่บล็อก เอ เขตพาณิชย์สยามสแควร์ เนื้อที่กว่า หก ไร่ บริเวณแยกปทุมวัน จากสำนักงานจัดการทรัพย์สินจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เพื่อพัฒนาเป็นโครงการ Mixed Use บนทำเลทองฝังเพชรใจกลางเมือง ที่ถือได้ว่าเป็นทำเลยุทธศาสตร์ของกรุงเทพมหานครโดยบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาได้วางแผนสร้างโครงการ Mixed Use Central สยามสแควร์ ซึ่งเป็นชื่ออย่างไม่เป็นทางการนะครับ บนพื้นที่ใจกลางเมืองแห่งนี้ ให้เป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของกรุงเทพมหานคร ที่จะจุดประกายความคิดสร้างสรรค์ เป็นศูนย์กลางและพื้นที่แห่งการเรียนรู้สมัยใหม่ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนร่วมขับเคลื่อนสังคมและเศรษฐกิจต่อไปในอนาคตครับ โดยบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาได้จ่ายค่าตอบแทนไม่ต่ำกว่า ห้าพันเก้าร้อยสอง ล้านบาท ให้กับสำนักงานจัดการทรัพย์สินจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย แยกเป็นค่าตอบแทนการทำสัญญา เจ็ดร้อยสี่สิบสอง ล้านบาท และค่าตอบแทนรายปีเป็นเวลา สามสิบ ปี รวมทั้งสิ้น ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบ ล้านบาท ล่าสุดได้เริ่มเปิดหน้าดิน และได้เริ่มเปิดไซต์งานก่อสร้างแล้วครับ โดยก่อนหน้านี้ได้เข้าพื้นที่เพื่อรื้ออาคารพาณิชย์จำนวน เจ็ดสิบเก้า คูหา ซึ่งประกอบกิจการเป็นคลินิก ร้านอาหารร้านค้าสินค้าแฟชั่น เครื่องสำอาง ธนาคาร หรือโรงเรียนกวดวิชาเป็นต้นครับ และยังปิดฉากลงหนังสกาล่า ที่อยู่คู่กับสยามสแควร์มาอย่างยาวนานกว่า ห้าสิบ ปี และโครงการยังได้รับการอนุมัติรายงานผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม หรือ อี ไอ เอ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นับจากใช้เวลาในการตรวจสอบกว่า หนึ่ง ปี ตั้งแต่เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ โครงการ Mixed Use Central Siam Square ตามแผนแล้วจะใช้ระยะเวลาในการก่อสร้างประมาณ ห้าสิบเจ็ด เดือน โดยรูปแบบของโครงการคือพัฒนาเป็น Mixed Use ประกอบด้วย พื้นที่สรรพสินค้า สำนักงาน และโรงแรม โดยสร้างเป็นอาคารสูง สี่สิบสอง ชั้น หนึ่ง อาคาร มีชั้นลอย สอง ชั้น และชั้นใต้ดิน ห้า ชั้น มีขนาดพื้นที่ใช้สอยรวมประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันสองร้อย ตารางเมตร พื้นที่ในส่วนสำนักงานประมาณ สามหมื่นหกพัน ตารางเมตร และในส่วนของโรงแรมมีจำนวนห้องพัก สามร้อยหกสิบเก้า ห้อง รวมถึงมีที่จอดรถยนต์ได้อีกไม่น้อยกว่า แปดร้อยเจ็ดสิบห้า คันครับ ทางช่อง MISARA ต้องขออภัยคุณผู้ชมทุกท่านครับ ที่ไม่สามารถหารูปภาพของตึก เซ็นทรัล สยามสแควร์ มานำเสนอในคลิปนี้ได้ เพราะว่าทางบริษัท เซ็นทรัลพัฒนา ยังไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดและรูปแบบของตัวตึกออกสู่สาธารณะครับ ในส่วนที่เป็น retail อยู่ที่ชั้น G ถึงชั้นที่ แปด จะสามารถเปิดให้บริการได้ประมาณปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โซนที่เป็นออฟฟิศตั้งแต่ชั้นที่ แปด ถึงชั้นที่ สิบเก้า สามารถเปิดใช้งานได้หลังจากที่เปิดในส่วนของ retail ไปประมาณ ห้า เดือนครับ และโซนสุดท้ายที่เป็นพื้นที่โซนโรงแรม เริ่มตั้งแต่ชั้นที่ ยี่สิบ ถึงชั้นที่ สี่สิบสอง สามารถเปิดบริการได้หลังจากที่เปิดโซนออฟฟิศไปประมาณ หนึ่ง ปีครับ โครงการเซ็นทรัลสยามสแควร์นี้เป็นหนึ่งในโครงการที่อยู่ในแผน ห้า ปี เป็นโครงการ Mixed Use ของ Central คาดว่าจะใช้เงินลงทุนหลายพันล้านบาท ซึ่งหากโครงการ เซ็นทรัลสยามสแควร์เสร็จสมบูรณ์แล้ว จะกลายเป็นอาคารที่สูงที่สุดในย่านนี้เลยครับ การที่บริษัทเซ็นทรัลพัฒนาเข้ามาปักหมุดสยามสแควร์โดยประชัน สี่ ศูนย์การค้ายักษ์ระดับตำนาน ทั้ง Siam Paragon Siam Center Siam Discovery และ MBK อาจจะเป็นเพราะบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาได้เจาะทำเลย่านเศรษฐกิจกลางเมืองเกือบครบหมดแล้ว ไล่มาตั้งแต่ Central World เซ็นทรัลชิดลม Central Embassy และ Dusit Central Park ที่ยังขาดอยู่ก็คือในย่านสยามสแควร์ที่เป็นย่านธุรกิจทำเลทองฝังเพชร จึงได้มีโครงการเซ็นทรัลสยามสแควร์ขึ้นมา ซึ่งจะเป็นจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายของเซ็นทรัลที่ครอบคลุมทำเลทองในทุกพื้นที่ของกรุงเทพมหานคร เพื่อสร้างแลนด์มาร์คใหม่ และสร้าง destination ของการช้อปปิ้งให้ครอบคลุมกลุ่มลูกค้าได้ในทุกกลุ่มครับ โครงการเซ็นทรัลสยามสแควร์ได้ปลุกดีกรีการแข่งขันย่านการค้าปทุมวันราชประสงค์ให้ร้อนระอุอีกรอบ เพื่อเติมเต็มย่านการค้าสยามสแควร์ แปรสนามรบแห่งการแข่งขัน เป็นพลังดึงดูดผู้คนมหาศาลเข้ามาในย่านนี้ได้เป็นอย่างดีครับ ถือได้ว่าเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ในย่านช้อปปิ้งขนาดใหญ่ที่สุดของกรุงเทพมหานคร อดใจรอกันอีกประมาณ ห้า ปี เซ็นทรัลสยามสแควร์จะสร้างเสร็จสมบูรณ์และเปิดให้บริการได้แบบครบวงจรครับ